คุณผู้ชมตอนสมัยที่ผมเป็นวัยรุ่นผมขออะไรจากอัลลอฮ์รู้ไหมผมขอจากอัลลอฮ์ให้ผมมีหัวใจที่อดทนแต่เหมือนกับผมไม่ได้แต่อัลลอฮ์ให้ผมได้ผมขอความอดทนอัลลอฮ์ส่งบททดสอบครับคุณผู้ชมผมถูกทดสอบหนักมากหนักมากหนักมากแล้วสุดท้ายเมื่ออัลลอฮ์ให้เราได้ผ่านภาวะที่เราต้องอดทนอดกลั้นที่สุดในชีวิตเราจะเกิดฮิกมะห์ทำให้เกิดความอดทนการอดทนหรือความอดทนเนี่ยมันจะได้มาจากบททดสอบทั้งนั้นน่ะแล้วเวลาที่เราเรียนรู้หลักการอิสลามเนี่ยความอดทนเป็นอามานชั้นสูงเลยนะฮะผมถึงย้ำในยามนี้ว่าไปเปิดในกุรอานดูเลยนะฮะว่าอัลลอฮ์รักเราขนาดไหนไปเปิดดูเลยว่าคนที่อดทนเนี่ยอัลลอฮ์จะช่วยเหลือเขาขนาดไหนบรรดาผู้ที่อดทนทั้งหลายเนี่ยหนึ่งบาปที่มีอยู่อัลลอฮ์จะอภัยให้เหมือนกับใบไม้ร่วงเลยจากอามานการอดทนฮะอัลลอฮ์บอกอีกว่าอัลลอฮ์เนี่ยจะประทานริสกีให้อย่างนับไม่ถ้วนเลยตั้งแต่ดุนยาเนี่ยอัลลอฮ์จะประทานปัจจัยต่างๆให้กับเราเนี่ยอย่างอิ่มหนำสำราญอย่างเพียงพอนะคุณผู้ชมยังไม่พอฮะคนเจอทางตันแล้วเขาอดทนอัลลอฮ์จะส่งทางออกจากทางที่เขานั้นไม่ได้คิดไว้ล่วงหน้ายังไม่พออีกอัลลอฮ์จะเพิ่มพูนผลบุญให้กับเขาอย่างจำนวนนับไม่ถ้วนคำนวณไม่ได้อีกเห็นไหมครับว่าคำว่านับไม่ถ้วนนับไม่ได้มันได้ถูกห้อมล้อมไว้กับความอดทนนะผมถึงใช้คำว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ show time ของความอดทนของผู้ศรัทธาแล้วถ้าไม่มีเหตุการณ์เราคงพิสูจน์ตัวเองไม่ได้คงจะเป็นบ่าวเพียงแค่บอกว่าฉันรักอัลลอฮ์และฉันอดทนแต่พอถึงเวลาจริงๆเราไม่ได้มีโอกาสพิสูจน์ไงแต่ตอนนี้ผมและพี่น้องเนี่ยอัลลอฮ์เมตตาให้เราได้มีโอกาสพิสูจน์แล้วว่าฉันอดทนเพื่ออัลลอฮ์จริงๆแล้วคุณผู้ชมบอกว่าท่านเชื่อในอัลกุรอานท่านเชื่อในอัลหะดีษเชื่อเลยว่าในกุรอานทั้งเล่มเนี่ยอัลลอฮ์ดำรัสบอกทั้งเล่มเลยนี่เป็นรุกลสำคัญเลยว่าผู้ศรัทธาต้องเชื่อในกุรอานแล้วสิ่งที่ผมบอกอะว่าคนที่อดทนเนี่ยอัลลอฮ์จะตอบแทนให้แบบนี้แบบนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมอะอัลลอฮ์ส่งการทดสอบมาให้เพราะว่าอัลลอฮ์รักบ่าวและอัลลอฮ์ต้องการให้บ่าวนั้นเปลี่ยนแปลงคุณผู้ชมเชื่อไหมล่ะอย่าเชื่อเพียงแค่บางอายะอย่าเชื่อเพียงแค่บางส่วนของซูเราะห์อัลกุรอานต้องเชื่อทั้งเล่มและนี่คือคำสัญญาสัจจะจากพระผู้เป็นเจ้าดังนั้นคุณผู้ชมจะกลัวอะไรอีกจะวิตกกังวลเพื่ออะไรทำให้อีหม่านของเราถดถอยใช่ไหมเราทำหน้าที่ในส่วนของเราอย่างดีที่สุดแล้วเมื่ออัลลอฮ์กำหนดมาให้สิ่งนี้เกิดสิ่งนั้นต้องเกิดเราเลี่ยงไม่ได้อัลลอฮ์กำหนดมาตั้งแต่ก่อนที่เราจะเกิดแล้วด้วยซ้ำแต่ถ้ามันหนักมากไม่ไหวดูอาเปลี่ยนได้ตอนเนี้ยผมและพี่น้องเนี่ยอยู่ในวังวนของความต้องการอยากจะได้บางอย่างก็ขอดูอาแล้วเราก็วางแผนในแบบของเราว่าเนี่ยนะถ้าฉันได้อย่างนี้สำเร็จนะฉันจะไปอย่างนี้ต่อนะมันเป็นแผนที่เราวางเอาไว้แต่คุณผู้ชมไปดูในอัลกุรอานท่านผู้ชมจะได้ยินสำนวนที่อัลลอฮ์บอกว่าแผนของอัลลอฮ์นั้นเลิศกว่าเวลาที่เราพูดถึงการมอบหมายต่ออัลลอฮ์ไม่ได้แปลว่ามอบหมายให้อัลลอฮ์ทำตามใจเรามอบหมายต่ออัลลอฮ์คือมอบหมายเชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์จะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเราอยู่แล้วมันอาจไม่ได้เป็นไปตามแผนของเราแต่มันดีเลิศแน่นอนนาทีนี้วัดอีหม่านเลยฮะนาทีนี้วัดความเชื่อศรัทธาจริงๆเลยฮะเรื่องของความเข้าใจในการกำหนดของอัลลอฮ์การมอบหมายต่ออัลลอฮ์การไว้วางใจต่ออัลลอฮ์เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นมากๆสำหรับหัวใจผู้ศรัทธาทุกคนเลยนะครับ